ลดลงปนไปตรงนี้เลย นี่ ก็เท่ากับการกระตุ้นให้ ต้นพืชของเราโตนั่นเองนะครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับ กับพ่อบ้านในบ้านใครที่ปลูกผักเอาไว้ปลูกต้นไม้ เอาไว้อยู่ข้างๆบ้านใช่ไหม แล้วดินเกิดมีอาการแข็งเนี่ยเราจะให้ดูว่าดินแข็งเป็นอย่างไร ดินแข็งก็จะเป็นประเภทนี้นะครับจะให้ดู สภาพดินก็จะเป็นประเภทนี้ เห็นไหมแข็งปกเลยเนาะ เผื่อวันนี้นะครับเผื่อใครว่าง มาลองทำวิธีการบำรุงดิน ด้วยเจ้าสิ่งนี้ดูไหม ขวดน้ำนะครับขวดน้ำจะเป็นตัวให้ปุ๋ยได้อย่างไร มามาดูกันว่าต้องใช้อะไรบ้างสิ่งที่สำคัญอันดับแรกนะครับต้องมีคือตัวนี้เลยปุ๋ยคอก เนาะผมก็จะเลือกเป็นปุ๋ยคอกประเภทนี้นะครับ เนี่ย เป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยเก่านะ นี่ใส่ไปเลย อ่ะประมาณนี้แล้วกันไปไปดูขั้นตอนต่อไปกัน ก็ให้เพื่อนเอาขวดน้ำมานะครับอันนี้ไม่เกี่ยวกับยี่ห้อเขานะ เห็นขวดมันใหญ่ดีนะครับ เอาขวดน้ำมาแกะฉลากออกก่อน ต่อไปก็เทน้ำออก น้ำก็เทใส่กระถางของเราไปเลย นะ เราจะเอา ฝาขวดคว่ำลงอย่างนี้นะ ให้เพื่อน ให้เพื่อนทำการตัด บริเวณก้นขวด ตรงนี้ กับเด็กๆที่ดูอยู่นะครับเวลาใช้มีดระวังนิดนึง เนาะกับพ่อบ้านแม่บ้านก็ให้ระวังนิดนึง เอาแค่นี้นะครับ เราจะทำการตัดออกก็ได้หรือว่าทำเป็นฝาปิดแบบผมก็ได้นะครับ อ่ะมามาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมจะใช้เป็นตัวนี้ นี่นะครับตัวนี้ ฟางเนาะจะใส่ลงไปก่อน ใส่ลงไปอย่างนี้ ต่อไปก็ให้เพื่อนนำเป็นตัวปุ๋ยคอกตัวนี้ตักตัวปุ๋ยคอกของเราใส่ไปในขวดน้ำแบบนี้ เหมาะกับพืชประเภทไหนเหมาะกับทุกประเภทนะครับ เราจะเป็นปุ๋ยคอกแบบใหม่ๆก็ได้นะเพราะว่าวิธีการนี้นะครับพืชมันจะ ได้กินปุ๋ยแต่ตรงบริเวณตรงฝาขวดตรงนี้ เนาะ มันจะทำให้พืชไม่น็อกปุ๋ยนะ อืมเทใส่ไปเลย นี่ ได้แบบนี้แล้วใช่ไหม อ่ะมาดูขั้นตอนต่อไปกันขั้นตอนต่อไปนะครับให้เพื่อนขุด โอ้ดูขนาดดิน แข็งมากเลยแข็งปกเลย ขุดขุดลงไปให้ลึกเลยนะ เขาเรียกว่าวิธีการ ดึงรากลงไปข้างล่างกระถางนะ วิธีการนี้ยังช่วยให้ดินในกระถางมีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลานะครับ อ่า ประมาณนี้เนาะ ต่อไปให้เพื่อนนำขวดน้ำของเรา ตัวนี้มานะครับมาใส่ ยัดลงไปเลย แบบนี้ของผมมันเป็นฝาเปิดใช่ไหมผมก็จะทำการ หันบริเวณฝาเปิดเอาไว้ให้เปิดง่ายๆนิดนึงเนาะ แล้วเพื่อนก็ทำการกลบไปเลยนี่ กลบไป เอาดินกลบ นี่กลบไปเลย อ่ะ ต่อไปนะครับให้เพื่อนใช้น้ำรด รดลงปนไปตรงนี้เลยนี่ เห็นไหม มันมันปุ๋ยคอกมันจะไหลเป็นน้ำไปข้างล่างนะครับ อยู่ในก้นกระถางเนาะ วิธีการนี้พอปุ๋ยมันลงไปอยู่ก้นกระถาง รากพืชมันก็จะวิ่งไปหาด้วยเนาะพอรากพืชวิ่งไปหาก็เท่ากับการกระตุ้นให้ ต้นพืชของเราโตนั่นเองนะครับ นะพอเวลาเรารดเสร็จใช่ไหมของผมก็เป็นฝาปิดไว้ ประมาณนี้นะครับช่วยควบคุมความชื้นในกระถางของเราได้อีกวิธีการหนึ่งนะครับ นี่ ใครที่อยู่บ้านไม่มีอะไรทำก็ลองไปทำดูก็ได้เนาะ เนี่ยแล้วไส้เดือนมันจะมา เพราะว่ามันมีได้อาหารจากปุ๋ยคอกนะครับ นี่เสร็จแล้ววิธีการ พอพอถ้าสังเกตมันเริ่มแห้งใช่ไหมมันก็มาหยอดน้ำลงไปในขวดน้ำนี้เลย เทไปนะครับ มันก็จะชื้นตลอดเวลาเลยเนาะ อ่ะก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการนะครับกับการดูแลรักษาต้นพืชเนาะเผื่อใครอยากจะ ใส่ปุ๋ยแต่ว่ามันไม่มีเวลาในการใส่เนาะก็ทำวิธีการที่ผมแนะนำนี้ครั้งเดียวเลยเนาะแล้วก็รดน้ำไปเรื่อยๆก็เท่ากับพืชของเราได้ปุ๋ยไปตลอดเวลานะครับ อ๋อวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการในการดูแลรักษาต้นพืชนะครับเผื่ออย่างที่ว่าเนาะใครใครว่างๆก็มาทำ เล่นๆก็ได้แต่ ก็ประโยชน์มันก็ไม่ได้เล่นนะครับพืชในกระถางดินในกระถางเราจะชุ่มชื้นชุ่มชื่นขึ้นชุ่มชื้นชุ่มชื่นเนาะ <laughs> เนาะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับถ้าคิดว่าคลิปวันนี้ผมมีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ไว้ด้วยแชร์ไปให้กันเพื่อนสมาชิกเกษตรของพวกเรานะครับแล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เนาะวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ